สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับดิฉันนางสาวพรพิมลวงศ์พันธ์ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่า มีการระบาดของโรคไวรัสโคโรนานะคะ หรือว่าโควิด -19 เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นหลาย ๆ สถานศึกษาอาจจะต้องใช้วิธีการสอนที่เป็นในรูปแบบของออนไลน์ ทีนี้ในการจัดสอบนะคะ ก็อาจจะต้องเป็นการจัดสอบในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งโปรแกรมส่วนใหญ่ที่ครูผู้สอนหลาย ๆ ท่านได้นำมาใช้นั่นก็คือ Google Form นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูพรพิมลก็จะมาสอนทุกท่านในเรื่องของ Google Form ค่ะ โดยลำดับแรกนะคะ ดิฉันจะให้ทุกท่านนะคะ ได้ดู Google Form ที่ดิฉันทำข้อสอบนะคะ เพื่อใช้เก็บคะแนนในภาคเรียนนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากอย่างที่บอกไปว่ามีนักเรียนบางส่วนนะคะที่เข้ามาเรียนนะคะในระบบออนไซต์ปกติ แต่ก็จะมีในบางช่วงนะคะที่หายไปเนื่องจากติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ดังนั้นนะคะจึงจะต้องมีการจัดเตรียมการสอบนะคะ แต่ละหน่วยการเรียนรู้ทั้งในแบบออนไซต์และในแบบออนไลน์นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ข้อสอบ Google Form ที่ดิฉันได้ทำขึ้นมานะคะ เพื่อใช้ในการทดสอบวัดและประเมินผลการเรียนของนักเรียนนักศึกษาที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะ ทีนี้ในวันนี้นะคะจะเป็นการสอนทุกท่านนะคะ ในการทำข้อสอบแบบนี้เลยนะคะลำดับแรกนะคะก็ต้องเข้าไปที่ Google ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกท่านเลือกบัญชีนะคะ ที่เราจะสร้าง Google Form หรือว่าข้อสอบออนไลน์ของเรานั่นเอง เมื่อเลือกบัญชีได้แล้วนะคะ ไปที่จุด 9 จุดตรงนี้นะคะ คลิก1ทีนะคะ จะขึ้นคำว่าฟอร์มนะคะ หน้าตาจะเป็นเอกสารสีม่วงๆแบบนี้เลยนะคะ ให้คลิกเข้าไป จากนั้นนะคะรอสักครู่ ทางเว็บไซต์นะคะก็จะปรากฏหน้าตาแบบฟอร์มนะคะ ขึ้นมาให้ทุกท่านได้เลือกนะคะ จะเป็นเรื่องแบบไหนก็ได้นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าดิฉันเนี่ยเคยออกข้อสอบแบบ Google Form และนำไปใช้ในการเก็บคะแนนนักเรียนจริงๆแล้วนะคะ ก็จึงจะมีข้อสอบนะคะอยู่นะคะ2ตัวด้วยกันนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะเริ่มทำข้อสอบใหม่นะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ดังนั้นนะคะให้ไปคลิกนะคะ เพิ่มที่คำว่าว่าง1ทีค่ะ จากนั้นนะคะ Google Form ก็จะปรากฏหน้าตานะคะ มาตรฐาน standard มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ซึ่งดิฉันจะขออนุญาตอธิบายนะคะ ในส่วนของหน้าตาที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นหัวข้อเรื่องนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีว่าในข้อสอบของเราเนี่ยจะต้องมีส่วนตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 4 5 6 7 นะคะ ตามที่ครูผู้สอนกำหนดนะคะ ซึ่งส่วนสำคัญที่ข้อสอบควรจะมีเนี่ยนะคะ1เลยนะคะ ก็คือการอธิบายข้อสอบนะคะ ว่าข้อสอบชุดนี้มีกี่ข้อนะคะ กี่คะแนนใช้เวลาในการทำเท่าไหร่ และเป็นข้อสอบของวิชาใดนะคะ เราก็จะนำรายละเอียดต่างๆ ตรงนั้นนะคะ มาใส่ในหัวข้อตรงนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของคำถามแล้วนะคะคำถาม 1 ข้อจะให้มีกี่ช้อยก็แล้วแต่ครูผู้สอนได้เลยนะคะ ซึ่ง สำหรับวันนี้นะคะดิฉันจะทำข้อสอบทั้งหมดนะคะ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นข้อมูลทั่วไปนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ยเป็นผู้กรอกข้อมูลนะคะ ทั้ง ชื่อนามสกุลเลขที่ นะคะ แล้วก็วันที่เข้ามาทำข้อสอบ นะคะ ในส่วนที่1นะคะเราก็พิมพ์ชื่อเรื่องได้เลย จากนั้นนะคะก็จะต้องมี การอธิบายนะคะข้อสอบนะคะ ซึ่งเพื่อความรวดเร็วดิฉันก็จะขออนุญาตนะคะนำข้อสอบที่เคยทำไว้อยู่แล้วเนี่ย ก๊อปมาเลยนะคะ นี่นะคะสมมุติว่าอันนี้นะคะเป็นแบบทดสอบเก็บคะแนนระหว่างเรียนนะคะ วิชาการบัญชีเบื้องต้นนะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่ดิฉันนะคะ ใช้สอนอยู่ในเทอมนี้นะคะ ก็ให้นะคะอธิบายให้ผู้เรียนได้ทราบว่าข้อสอบนี้นะคะมีกี่ส่วนนะคะแต่ละส่วนมีกี่ข้อและกี่คะแนนในการที่นักเรียนจะได้รับจากการสอบครั้งนี้นะคะ ก็จะใส่รายละเอียดประมาณนี้ ต่อมานะคะเมื่อส่วนที่1นะคะผ่านไปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เราคลิกนะคะคำว่า เพิ่มนะคะ ตรงลูกศรที่เป็นกากบาทอันนี้ นะคะเมื่อเราอันนี้เป็นการเพิ่มคำถามนะคะ อย่างเช่นเราต้องการที่ในส่วนที่1เนี่ยต้องการที่จะมี2คำถาม3คำถาม4คำถามก็สามารถคลิกเพิ่มไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ แต่นะคะถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มนะคะให้มีส่วนมากขึ้นนะคะ อย่างที่เราบอกไปว่าเราจะมีทั้งหมด3ส่วนนะคะ ให้เราคลิกที่คำว่าเพิ่มส่วนนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกดเพิ่มแล้วนะคะ จะเห็นใช่ไหมคะว่ามีอีกหนึ่งส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ถ้าเราคลิกอีกหนึ่งทีนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งส่วนที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งณตอนนี้นะคะที่จะยกตัวอย่างก็คือทั้ง3ส่วน เพราะนั้นคลิกอีกหนึ่งทีค่ะ จะมี3ส่วนนะคะปรากฏขึ้นมานะคะ ซึ่งเราต้องดูนะคะจากสิ่งที่เราอธิบายมาข้างต้นว่าส่วนที่1เนี่ยเป็นข้อมูลทั่วไปของผู้เข้าสอบนะคะ ก็เอามาใส่ในส่วนแรกนะคะ และในส่วนแรกนี้เราต้องการทราบอะไรบ้างจากข้อมูลทั่วไปของผู้เข้าสอบนะคะ ก็กดเพิ่มไปนะคะ อันแรกจะเป็นนะคะขาดไม่ได้เลย คำนำหน้าก่อน คำนำหน้านะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกท่านนะคะคลิกที่สามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้นะคะทุกท่านจะเห็นนะคะว่าจะมีแถบขึ้นมานะคะหลายแถบเลยด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละคำสั่งนะคะก็จะมีความแตกต่างกันไป อย่างเช่น ถ้าเราคลิกคำว่าคำตอบสั้นๆนะคะ ตรงนี้นะคะเมื่อผู้เข้าสอบไปทำนะคะ ก็จะสามารถนะคะพิมพ์ข้อความได้นะคะ อย่างเช่นเราถามไปว่าคำนำหน้าชื่อของตนเองคืออะไร คำนำหน้าชื่อนะคะคำนำหน้าชื่อ นะคะ ผู้ตอบก็สามารถพิมพ์ตอบว่าได้เลยว่านาย นาง นางสาวนะคะ หรือถ้าเราคลิกคำว่าย่อหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้เข้าตอบเนี่ยสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นนาย นาง นางสาว แต่ถ้าคลิกคำว่าหลายตัวเลือกนะคะ ผู้เข้าสอบจะเลือกในการติ๊กนะคะ จะเป็นการติ๊กเลือกเอาว่าจะเป็นนาย เป็นนาง เป็นนางสาวนะคะ ซึ่งในที่นี้เนาะเราใส่แค่นางสาว ใส่แค่นายก่อนนะคะ นาย และตัวเลือกที่2เราต้องการเพิ่มก็คลิกได้เลยค่ะ แล้วก็นางสาวนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นการทำช่องความหมายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลองทำให้ดูทุกๆอันเลยนะคะ ถ้าเป็นการทำช่องความหมายก็หมายความว่าผู้เข้าสอบเนี่ยเลือกเช็คนะคะ ว่าจะเช็คอันแรกนะคะ หรือว่าอันที่2เป็นนายหรือว่าเป็นนางสาวนั่นเองนะคะ หรือเลื่อนลงนะคะ เลื่อนลงในที่นี้หมายความว่าถ้านะคะผู้เข้าสอบได้ทำข้อสอบเนี่ยนะคะ จะเป็นการเลือกคำตอบแบบเลื่อนลงนั่นเองนะคะ ต้องกดเลื่อนลงก่อนนะคะคำตอบที่ผู้เข้าสอบจะเลือกเนี่ยถึงจะปรากฏขึ้นมานะคะ หรือว่าจะเป็นการอัปโหลดไฟล์นะคะ กรณีที่เป็นข้อสอบที่เป็นในลักษณะเขียนวิเคราะห์นะคะ ต้องการให้ผู้ตอบเนี่ยอัปโหลดไฟล์นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือนะคะสเกลเชิงเส้นนะคะลำดับ 1 2 3 4 5 นะคะ ส่วนนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเอาไปใช้ในการประเมินนะคะ การทำเอา Google Form นะคะ มาทำแบบประเมินความพึงพอใจของการจัดกิจกรรม การเข้าสอบ หรือแม้กระทั่งการวัดความพึงพอใจของตัวบุคคลนะคะ หรือว่าวัน ถ้าคลิกวันที่ตรงนี้นะคะ ก็คือผู้เข้าสอบเนี่ย อย่างที่บอกไปว่าเราจะให้ผู้เข้าสอบเนี่ยเลือกนะคะว่าทำวันที่เท่าไหร่นะคะ เราก็กดนะคะคำว่าวันที่ตรงนี้นะคะ หรือเวลานะคะ ผู้เข้าสอบนะคะทำข้อสอบในเวลาเท่าไหร่ เริ่มทำเมื่อไหร่ เราก็ให้ผู้เข้าสอบ เราก็ตั้งเป็นเวลานะคะ เพื่อให้ผู้เข้าสอบเนี่ยได้เลือกเวลาที่เข้าทำข้อสอบนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนแรกนี้เราจะใช้คำว่าคำนำหน้าชื่อใช่ไหมคะ และฟังก์ชันที่เราจะใช้นั่นคือหลายตัวเลือกนะคะ ให้เขาเลือกนะคะว่าเขาเป็นนาย นะคะ หรือว่านางสาว ค่ะและนะคะถ้าเราไม่ต้องการนะคะ อันนี้นะคะเป็นอันแรกต้องการที่จะลบสามารถนะคะคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะรูปถังขยะนะคะ หน้าจอนี้นะคะก็จะถูกลบออกไปนะคะ หรือถ้าเราคลิกตรงนี้นะคะหนึ่งทีนะคะเขาก็จะทำสำเนา นะคะทำสำเนาขึ้นมานะคะ ข้อสอบใดที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เปลี่ยนแค่ตัวเลือกหรือว่าเปลี่ยนแค่บางส่วนของตัวข้อสอบเนี่ยก็สามารถใช้คำว่าคัดลอกได้นะคะแล้วก็มาเปลี่ยน นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะคัดลอกไปให้ดูแล้วนะคะ ก็จะมีคำนำหน้าชื่อเนี่ย2อันเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอันนี้กันเนาะแต่ว่าขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ถ้าตรงนี้ค่ะ นะคะคำว่าจำเป็นนะคะ ถ้าเราคลิก1ทีนะคะ จะปรากฏแบบนี้นะคะขึ้นมา นั่นหมายความว่า ข้อสอบข้อนี้ไม่สามารถข้ามได้นะคะ ถ้าเราไม่เลือกเนี่ยนะคะ แล้วผู้เข้าสอบทำข้อสอบ และถ้าเขาไม่แสดงคำนำหน้าชื่อเนี่ยและเราไม่เลือกเป็นจำเป็นนะคะ เขาก็จะสามารถข้ามข้อนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะควรที่จะกดคำว่าจำเป็นในข้อมูลที่สำคัญ หรือในข้อสอบที่เราบังคับให้ผู้เข้าทำสอบเนี่ยต้องตอบนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเมื่อเราก็ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะในส่วนที่2นะคะจะเป็นข้อสอบในส่วนของปรนัยก่อน จากนั้นนะคะกดเครื่องหมายบวกค่ะอย่างที่บอกไปนะคะ เมื่อกดบวกแล้วนะคะ ก็จะมีแถบแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเริ่มสร้างข้อสอบได้เลยนะคะ ซึ่งในวันนี้จะขออนุญาตนะคะ ใช้ข้อสอบเดิมนะคะ Copy เอามานะคะมาวางใน Google Form นี้นะคะ เพื่อความรวดเร็ว ใน Google Form เนี่ยมีข้อดีหนึ่งอย่างนะคะ เมื่อทุกคนที่เข้าสอบเนี่ยทำข้อสอบเสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะประมวลผลได้ทันทีนะคะ ดังนั้นนะคะเราต้องมีการกำหนดว่าข้อใดใน4ตัวเลือกนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพื่อให้ทางโปรแกรมเนี่ยได้รันคะแนนนะคะ รวมคะแนนเองให้กับ ผู้คุมสอบนะคะ ดังนั้นนะคะวิธีการทำ นะคะ ให้ไปคลิกนะคะที่คำว่าการตั้งค่า นะคะ การตั้งค่านะคะ จากนั้นนะคะคลิกที่นะคะทำเป็นแบบทดสอบ คลิก1ทีนะคะ ก็จะมี ข้อมูลนะคะ อีกหลายข้อมูลเลยนะคะ ให้เราเลือกให้ตรงกับลักษณะข้อสอบของเรานะคะ อย่างเช่นนะคะ เผยแพร่คะแนนนะคะ ก็คือการเผยแพร่คะแนนนะคะ ทันทีหลังจากส่งข้อสอบหมายความว่าเมื่อผู้เข้าสอบเนี่ยทำข้อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถทราบคะแนนได้ทันที อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ครูผู้สอนนะคะ ว่าจะ อย่างไรนะคะ มีการตกลงกับผู้สอบอย่างไรนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะณที่นี้ขอเลือกเป็นภายหลังนะคะ ก็คือขอตรวจสอบก่อนนะคะ จากนั้นนะคะคำตอบที่ผิดนะคะ ผู้ตอบสามารถเห็นคำตอบที่ผิดได้หรือไม่นะคะ จะให้เห็นก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่เห็นก็ได้ ซึ่งถ้าตามค่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะติ๊กมาว่าให้เห็นทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำตอบที่ผิดคำตอบที่ถูกหรือว่าค่าคะแนน ซึ่งณตอนนี้นะคะก็ยังขออนุญาตปิดไว้นะคะ ก็กด1ทีนะคะคำตอบที่ผิดเนี่ยก็ยังไม่โชว์ให้ผู้เข้าสอบเห็น นะคะ ต่อมานะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็ยังไม่โชว์นะคะ ให้ผู้เข้าสอบเห็นเมื่อสอบเสร็จนะคะ ค่าคะแนนตรงนี้นะคะ ก็ขออนุญาตยังไม่โชว์นะคะ ให้ผู้เข้าสอบเห็นนั่นเองนะคะ ก็คลิกได้เลยนะคะ ตามที่ครูผู้สอบนะคะกำหนด จากนั้นนะคะ ตรงนี้สำคัญค่ะ ค่าคะแนนเริ่มต้นของคำถามนะคะ แต่ละคำถามเราต้องการให้กี่คะแนนนะตรงนี้นะคะ ให้1คะแนนนะคะ ก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ การตอบกลับ นะคะ การตอบกลับหมายความว่าตอบกลับคำตอบนะคะ ตอบกลับกับคำตอบนะคะ ที่ผู้เข้าสอบทำมานะคะ รวบรวมที่อยู่อีเมล อันนี้ต้องอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ เมื่อเป็นข้อสอบนะคะ อนุญาตให้แก้ไขคำตอบได้นะคะ ถ้าผู้เข้าสอบตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบทั้ง 10 ข้อตามที่กำหนดแล้ว จะสามารถแก้ไขคำตอบได้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่ผู้ควบคุมนะคะ ซึ่ง ครูพรพิมลก็ยังไม่ให้นะคะ ก็ปิดไว้ก่อนนะคะจำกัดสำหรับผู้ใช้ในวิทยาลัยนะคะ อันนี้ก็หมายความว่า ดิฉันเนี่ยใช้เมลนะคะของสถานศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยในการทำข้อสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีข้อคำถามนี้นะคะ ถามขึ้นมาว่าจำกัดแค่ผู้ใช้ในวิทยาลัยหรือไม่นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่จำกัดนะคะ เพราะว่าเราจะให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเป็นคนตอบคำถามนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จำกัดให้ตอบได้เพียงครั้งเดียวหรือไม่ ตรงนี้นะคะ ค่าเริ่มต้นคือปิดไว้แต่เราจะเปิดนะคะ ว่าให้ตอบเพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้น นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อคลิกนะคะตามลักษณะของข้อสอบที่ผู้ควบคุมการสอบเนี่ยกำหนดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับไปที่คำว่าคำถาม จากนั้นนะคะก็จะเห็น นะคะได้ว่าแต่ละข้อนะคะแต่ละข้อคำถามเนี่ยเดี๋ยวจะมีคะแนนนะคะคะแนนข้อสอบเนี่ยขึ้นมาให้เรานะคะขึ้นมาให้เราดูให้เรากำหนดว่าต้องการให้ข้อนี้กี่คะแนนนะคะ ข้อกขคงอาจจะ1คะแนนนะคะ แต่ข้อตอบที่ต้องใช้การวิเคราะห์นะคะ ก็อาจจะให้คะแนน5คะแนน10คะแนนก็แล้วแต่ผู้ควบคุมสอบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ1ข้อ2 1ข้อนะคะสำหรับข้อสอบแบบปรนัยนะคะ ซึ่งเรากำหนด5ข้อนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะก็มาให้ครบทั้ง5ข้อเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็สร้างข้อสอบนะคะปรนัย4ตัวเลือก5ข้อเนี่ยครบเรียบร้อยแล้วนะคะข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ก็ข้อ5นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะและอย่างที่บอกไปว่าอย่าลืมนะคะกด คำว่า จำเป็น นะคะแต่ละส่วนนะเนื่องจากว่าไม่เช่นนั้นเดี๋ยวผู้ทำข้อสอบเนี่ยจะสามารถที่จะ ข้ามข้อสอบข้อใดข้อหนึ่งของเราไปได้นะคะซึ่งเราไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น นะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวจะทำในส่วนที่2ต่อเลยนะคะก็คือเป็นข้อสอบแบบเชิงวิเคราะห์5ข้อนั่นเองนะคะซึ่งก็ จะใช้นะคะในลักษณะเดิมนะคะข้อสอบลักษณะเดิมที่มีอยู่ นะคะมา ใช้ในการทำข้อสอบแบบอัตนัย5ข้อนะคะ เป็นการคิดวิเคราะห์นะคะซึ่งจะขออนุญาตนะคะใช้คำถามเดิมนะคะจากที่เคยทำ Google Form ไปแล้วนะคะมาสาธิตให้ทุกท่านได้ดูซึ่งข้อสอบเดิมเนี่ยนะคะเป็นแบบ4ตัวเลือกนะคะซึ่งในครั้งนี้เราจะไม่เอาเป็น4ตัวเลือกนะคะจะให้นักเรียนวิเคราะห์นะคะดังนั้นจะใช้คำว่าหลายตัวเลือกไม่ได้เราจะต้องใช้คำว่าตอบสั้นๆนะคะให้นักเรียนตอบเป็นตัวเลขมา ข้อสอบในส่วนที่2นะคะข้อสอบแบบคิดวิเคราะห์จำนวน5ข้อนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่อย่าลืมนะคะว่าเราต้องตั้งค่าให้เป็นคำตอบสั้นๆทั้งหมดและคลิกคำว่าจำเป็นทั้งหมดด้วยนะคะเพื่อไม่ให้ผู้ทำข้อสอบเนี่ย ข้ามการทำข้อสอบข้อใดข้อหนึ่งของเราไปนั่นเองค่ะเมื่อเราทำข้อสอบเสร็จทั้ง3ตอนแล้วนะคะก็ตรวจสอบนะคะความถูกต้องของข้อสอบที่เราทำไปตั้งแต่ในส่วนที่1นะคะซึ่ง นะคะในส่วนที่1นี้จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะคะของผู้เข้าสอบนะคะ ทุกท่านจะสังเกตเห็นนะคะว่า ในแต่ละช่องนี้จะมีคำว่าเฉลยคำตอบอยู่ด้วยนะคะซึ่งในส่วนที่1นี้เราจะไม่มีคะแนนนะคะให้ผู้เรียนดังนั้นให้คลิกคำว่าเฉลยคำตอบและเลือกเป็น0นะคะกดเสร็จสิ้นนะคะคะแนนที่ปรากฏก็จะเป็น0ละ นะคะในส่วนที่1เป็นข้อมูลทั่วไปเรายังไม่ให้คะแนนนะคะก็เป็น0ทั้งหมด ต่อมานะคะในส่วนที่2ก็จะเป็นข้อสอบนะคะแบบตัวเลือกนะคะตรงนี้ก็จะมีคะแนนให้แล้วนะคะเราต้องทำการกำหนดค่าคะแนนพร้อมทั้งเฉลยตัวเลือกที่ถูกต้องนั่นเองนะคะซึ่ง ก็ต้องทำการเฉลยคำตอบนะคะ1คะแนนนะคะต้องเฉลยคำตอบว่าข้อนี้นะคะคำตอบข้อใดถูกต้อง นะคะก็เลือกคำตอบ ข้อที่ถูกต้องนะคะจากนั้นก็กดคำว่าเสร็จสิ้น นะคะดูด้วยนะคะว่ากดคำว่าจำเป็นหรือเปล่า นะคะถ้าเป็นข้อสอบแบบตัวเลือกนี้นะคะ สามารถที่จะเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้นะคะ และอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนแรกว่า ตัว Google Form ตรงนี้นะคะ ก็จะประมวลผลออกมาให้ได้เลยนะคะ ประมวลผลคะแนนออกมาให้ได้เลย แต่ถ้าเป็นคำตอบนะคะ ที่ต้องให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ แล้วก็ พิมพ์คำตอบลงมาเนี่ยผู้ควบคุมเนี่ยต้องทำการตรวจก่อนนะคะ ดังนั้นอย่างที่บอกไว้ว่าในการตั้งค่านี้นะคะ จึงเลือกที่จะ ให้ผู้ควบคุมการสอบเนี่ยตรวจก่อนนะคะ จึงจะส่งผลคะแนนนะคะ ให้กับผู้เข้าสอบนั่นเองค่ะ นะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ 10 ข้อนะคะ ตอนละ 5 ข้อนะคะ ทั้งข้อสอบแบบตัวเลือกและข้อสอบแบบคิดวิเคราะห์นะคะ ตอนละ 5 ข้อก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะคะ ได้ดูว่าเมื่อ ผู้เข้าสอบนะคะ จะไปทำข้อสอบเนี่ยนะคะ หน้าตาของข้อสอบที่เขาจะได้ทำเนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ เราไปกดนะคะที่รูปดวงตาตรงนี้นะคะ ที่เขียนคำว่าแสดงตัวอย่างตรงนี้ได้เลย เมื่อคลิกหนึ่งทีนะคะ ก็จะปรากฏนะคะว่าข้อสอบที่ออกมาและผู้เข้าสอบเห็นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ และเราสามารถตรวจดูความถูกต้องได้ด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นนะคะ ตรงตามกับความต้องการของผู้ควบคุมการสอบหรือเปล่า จากนั้นนะคะสามารถลองทดสอบได้เลยนะคะว่าแบบทดสอบที่เราได้ทำลงใน Google Form นั้นนะคะ หน้าตาเมื่อเปิดเข้าไปในแต่ละตอนแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากการใส่อีเมลนะคะ เมื่อกดถัดไปนะคะ ก็จะพบในส่วนที่ 1 ตามที่เราได้กำหนดไว้ใน Google Form เมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าต้องการให้ผู้เข้าสอบเนี่ยนะคะ ให้ข้อมูลอะไรกับเราบ้าง ในส่วนที่ 1 ก็จะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ อย่างเช่นเดี๋ยว ลองพิมพ์ไปดูได้เลยนะคะ ทดลอง อันที่เข้าสอบนะคะ ก็คลิกนะคะเป็นวันนี้ today แล้วก็คลิกถัดไปนะคะ ก็จะเข้าสู่ในส่วนที่ 2 จากนั้นนะคะ ก็เลือกคำตอบนะคะที่ถูกต้องได้เลย นะคะ สมมุติได้เลือกแล้วก็กดถัดไปนะคะ จากนั้นนะคะเข้าสู่ในส่วนที่ 3 นะคะ เข้าสู่ในส่วนที่ 3 ตรงนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์คำตอบนะคะ เราก็คลิกไปเลยทดลองทั้งหมดนะคะ แต่ว่า ผู้เข้าสอบเนี่ยจะต้องทำการวิเคราะห์นะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ให้วิเคราะห์ ใส่ตัวเลขลงมาในช่องตรงนี้นะคะ เมื่อเรากดส่งเรียบร้อยนะคะ ทาง Google Form เนี่ยเขาก็จะแจ้งว่าได้บันทึกคำตอบของคุณไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็จะเป็นการสร้างข้อสอบนะคะจาก Google Form นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ในปัจจุบันของเรานะคะ เมื่อผู้เข้าสอบทำคำสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็กลับมาที่ข้อสอบของเรานะคะ ไปที่การตอบกลับนะคะ คลิกนะคะในสัญลักษณ์นะคะเครื่องหมายบวก ที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะคะหนึ่งทีนะคะ จากนั้นคลิกคำว่าสร้าง จะปรากฏนะคะตาราง Excel นะคะ ซึ่งเป็นค่าคะแนน ที่ผู้เข้าสอบแต่ละคนทำคะแนนได้ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ที่ผู้เข้าสอบได้กรอกลงมาใน Google Form นะคะ ตรงนี้นะคะเราไม่ต้องเสียเวลานะคะในการคำนวณ ทาง Google Form เนี่ยจะประมวลผลมาให้เราเองเลยนะคะ โดยอัตโนมัติ ดังนั้นนะคะ Google Form ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะ ทั้งในเรื่องของงานศึกษาการวัดและประเมินผล การวัดความพึงพอใจของการจัดกิจกรรมหรืออื่น ๆ อีกมากมายนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจที่จะใช้เมนู Google Form และจะสามารถนำประโยชน์จากคลิปนี้ไปต่อยอดในเรื่องของการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ